องค์กรผู้ใช้น้ำคือใคร ขอจดทะเบียนได้อย่างไร องค์กรผู้ใช้น้ำคือการรวมตัวกันของผู้ใช้น้ำจำนวนไม่น้อยกว่า สามสิบ ราย ซึ่งจะเป็นบุคคลธรรมดา หรือระหว่างบุคคลธรรมดา นิติบุคคล ห้างหุ้นส่วนสามัญที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงกันในเขตลุ่มน้ำเดียวกัน เพื่อดำเนินการเกี่ยวกับการใช้ การพัฒนา การบริหารจัดการ การบำรุงรักษา การฟื้นฟู และการอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำในหมู่สมาชิกร่วมกันเมื่อรวมตัวกันได้แล้ว ก็ทำหนังสือแต่งตั้งตัวแทน พร้อมแนบข้อมูลเอกสารหลักฐานของสมาชิกทั้งหมด ไปยื่นคำขอจดทะเบียน ต่อนายทะเบียนได้เลยครับ ในเขตกรุงเทพมหานครยื่นได้ที่สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ ส่วนจังหวัดอื่น ยื่นที่สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติภาค และยื่นทางออนไลน์ได้ด้วยครับ ถ้าข้อมูลเอกสารหลักฐานครบถ้วน นายทะเบียนจะออกหนังสือสำคัญการจดทะเบียนองค์กรผู้ใช้น้ำและแจ้งผู้ยื่นคำขอภายใน เจ็ด วัน นับแต่มีคำสั่ง เชิญชวนผู้ใช้น้ำในระดับพื้นที่รวมตัวกัน มาจดทะเบียนเป็นองค์กรผู้ใช้น้ำเพื่อร่วมกันบริหารจัดการทรัพยากรน้ำของประเทศ ให้เกิดความสมดุลและยั่งยืนต่อไป